วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์กันนะคะ แล้วก็มารีวิวกันเลย
ยังระดับสูงอยู่
เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ เป็นที่ทำเองนะ อันนี้เป็น น้องให้สีชมพูแบบนี้ ชมพู เม็ดโฟมด้วย นี่ก็จะมาลองจิ้มกันเลย มันก็ไม่ค่อยแน่นเดี๋ยวนะสิก็ปั้นได้นะ ยืดก็ยืดอยู่นะแต่ ไม่เยอะมากนะ ก็แผ่ค่ะ สีสวยมากๆนะ ยืดด้วย ค่ะ มันจะจิ้มไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะ มันมีความเห็นอย่างนี้ก็มันเป็นรูปเป็นร่างได้ เพราะมัน มันแบบ นะมันแบบ มันเด้งดึงอะ มันคล้ายกับลูกบอลอย่างเงี้ย คล้ายๆกับลูกบอล แล้วก็ วันนี้ก็รีวิวเสร็จแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย